สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาดูวิธีการในการที่จะสั่งซื้อสินค้าใน True Success Mall นะคะในบริษัท True Success Corporation ของเรา เนื่องจากแพลตฟอร์มของเราณตอนนี้นั้น เฟสแรกของเราได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าและสมัครสมาชิกเองได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ท่านจะต้องมีแอปพลิเคชัน True Success Mall เนี่ยอยู่ที่หน้าจอของท่านก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีให้ไปดูคลิปย้อนหลังที่ช่อง YouTube ที เอส เอส ของเรา ถ้าท่านมีแล้วให้ท่านคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วท่านก็ทำการล็อกอินนะคะด้วย User ของท่าน และ Password ของท่าน หากท่านจะสมัครให้กับสมาชิกใหม่โดยที่ท่านเป็นผู้แนะนำให้ท่านคลิกไปที่ใบสมัคร และกรอกข้อมูลตามนี้ให้ครบทุกช่องนะคะ โดยเฉพาะช่องที่เป็นดอกจันสีแดง จากนั้นให้กดบันทึกการสมัคร User Password ของสมาชิกที่ท่านสมัครใหม่ก็จะขึ้นมาทันทีค่ะ หลังจากที่ท่านได้ User และ Password แล้ว ท่านจะต้อง Sign out ออกมาก่อน และเข้ามาที่หน้านี้ใหม่ และป้อนรหัสของรหัสสมาชิกที่ท่านสมัครสักครู่นี้เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เข้าไปสั่งซื้อสินค้า ในรูปของกระเป๋าแบบนี้นะคะ และท่านก็สามารถเลือกสินค้าที่ท่านต้องการสั่งซื้อได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสีเขียวนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ท่านไปที่รูปตะกร้า ตรงมุมขวาด้านบนที่มีเลขสี่ ให้ท่านคลิกเข้าไป ตรวจเช็ครายการนะคะ จากรายการจะแจ้งว่า สรุปยอดเงิน พี วี ของท่าน ยอดชำระอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท สองร้อยเจ็ดสิบ พี วี แต่ว่าดิฉันเองได้คลิกรองพื้นมาเกินนะคะ เป็นสองหลอด เราจะต้องทำการแก้ไขนะคะ แต่ก่อนที่จะเป็นหน้าแก้ไขให้ท่านคลิกคำว่าสรุปยอดชำระก่อนค่ะ พอมาหน้านี้ท่านจะแก้ไขจากจำนวนสองหลอดเป็นหนึ่งหลอด ให้ท่านคลิกไปที่ตัวเลขสอง กดลบและเพิ่มเลขหนึ่งเข้าไป ระบบจะคำนวณให้ใหม่ และตรวจเช็ครายการสินค้า หากถูกต้องแล้วให้ท่านคลิกบริเวณสี่เหลี่ยมให้เป็นรูปเลขสอง และยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ พอมาหน้านี้ให้ท่านโอนชำระเงินไปที่บัญชีของบริษัท True Success ในจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท สองร้อยหกสิบ พี วี หลังจากที่ท่านโอนชำระเงินเสร็จแล้ว ให้ท่านไปที่ ไลน์ Official ของบริษัท และส่งสลิปไปที่ ไลน์ Official ของบริษัท พร้อมแจ้งแอดมินว่าทำการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้ว ทางแอดมินจะทำการ accept คำสั่งซื้อ หรือว่าตอบรับคำสั่งซื้อ และแจ้งให้ท่านสามารถเข้าไปวางผังครอบครัวได้ค่ะ สำหรับการวางผังครอบครัวนั้น ให้ท่านคลิกไปที่คำว่ากลับไปหน้าหลัก ไปที่ผังครอบครัว แล้วเราจะต่อคนนี้ให้เป็นสมาชิกของใครนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย เช่นเราจะมาให้คุณยุพินรดานะคะ คุณยุพินรดา เราก็กดคลิกเข้าไปที่คุณยุพินรดานะคะ อ่า นี่ก็จะมีคนนี้ค่ะ ชุติประภาคุณมีใช่ไหมคะ คนที่สั่งซื้อสินค้าสักครู่นี้ อ่า ให้คลิกเชื่อมต่อเข้าผังหรือไม่นะคะ อ่า เราก็คลิกเชื่อมต่อเข้าผัง โอเค ยืนยันนะคะ ยืนยันการต่อเข้าผัง มาแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ คุณชุติประภาคุณมีนะคะ ก็จะเป็น downline ของคุณยุพินรดานะคะ โดยที่ สมมติเป็นตัวดิฉันเองเนาะ ดิฉันเป็นผู้แนะนำนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้โปรแกรมของเรานะคะ แบบง่ายๆ ดังนั้นทุกคนสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้เลยนะคะ